สวัสดีค่ะเด็กๆพบกับครูไมอีกแล้วนะคะในวิชาสุขศึกษาและพลระศึกษานะคะวันนี้ครูไมายจะมาสอนในเรื่องการเคลื่อนไหวร่างกายนั่นเองนะคะเด็กๆการเคลื่อนไหวร่างกายในชีวิตประจําวันของเรานะคะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ การดาเนินชีวิตในแต่ละวันของคนเรามีการเคลื่อนไหวร่างกายอยู่ตลอดเวลาการเคลื่อนไหวเหล่านี้เป็นทักษะการเคลื่อนไหวระดับเบื die, ้องต้นซึ่งควรมีความถูกต้องเพื่อจะเป็นพื้นฐานสําคัญที่ช่วยให้สามารถเคลื่อนไหวได้อย่างปลอดภัยและมีประสิทธิภาพครับทักษะด้านการเคลื่อนไหวเบื้องต้นหมายถึงความสามารถในการเคลื่อนไหวร่างกายขั้นพื้นฐานของมนุษย์โดยที่ระบบประสาทและกล้ามเนื้อส่วนต่างๆจะต้องทํางานประสานกันเป็นอย่างดีนั่นเองครับพื้นฐานการเคลื่อนไหวแบ่งออกเป็น2ประเภทคือ 1. การเคลื่อนไหวที่ใช้กล้ามเนื้อมัดใหญ่ได้แก่แขนขาและแกนกลางลำตัวเป็นท่าทางต่างๆในชีวิตประจำวันเช่นเดินกระโดดวิ่งนั่งเก้าอี้ยกของและ2การเคลื่อนไหวที่ใช้กล้ามเนื้อมัดเล็กเช่นปากนิ้วเท้าข้อมือนิ้วมือ ใช้ในการหยิบจับแปรงสีฟันจับช้อนอาหารโบกมือเป่าลูกโป่งเป็นต้นครับการเคลื่อนไหวเหล่านี้เป็นทักษะที่ต้องใช้ในชีวิตประจําวันดังนั้นการฝึกการเคลื่อนไหวขั้นพื้นฐานจึงเป็นสิ่งจําเป็นโดยเฉพาะการฝึกฝนในวัยเด็กอันเป็นช่วงเวลาที่สําคัญสําหรับการวางพื้นฐานที่ถูกต้องซึ่งจะนําไปสู่การพัฒนาด้านร่างกายและสมองที่ดีต่อไปยังไงล่ะครับสําหรับทักษะการเคลื่อนไหวที่ควรฝึกปฏิบัติให้ชํานาญประกอบด้วยการเดินการวิ่ง การก้มตัวและการเคลื่อนย้ายสิ่งของที่มีน้ำหนักด้วยการดึงหรือการดันนอกจากนี้ควรมีทักษะในการจัดท่าทางให้ถูกต้องไม่ว่าจะเป็นท่ายืนท่านั่งท่ายกและแบกสิ่งของที่มีน้ำหนักขึ้นต้นทักษะการเคลื่อนไหวเบื้องต้นสามารถพัฒนาด้วยลักษณะการเคลื่อนไหวได้3รูปแบบคือ 1. การเคลื่อนไหวร่างกายขณะเดินนิ่งหรือแบบอยู่กับที่เป็นการเคลื่อนไหวที่ไม่ได้ย้ายตำแหน่งเช่นการเหวี่ยงและการโยก การงอและการเหยียดการบิดและการหมุนการทรงตัวครับ 2. การเคลื่อนไหวแบบเคลื่อนที่เป็นการเคลื่อนย้ายร่างกายจากตำแหน่งหนึ่งไปยังอีกตำแหน่งหนึ่งได้แก่การเดินการวิ่งการกระโดดการกระโดดขย่งการสไลด์การควบม้าเป็นต้น 3. การเคลื่อนไหวร่างกายกับอุปกรณ์หรือวัตถุคือการใช้ร่างกายควบคุมวัตถุในขณะเคลื่อนไหวเช่น การคว <king> ้างการจับการเตะการตีด้วยวัตถุหรืออุปกรณ์เป็นการทำงานประสานกันของระบบประสาทและกล้ามเนื้อในส่วนต่างๆซึ่งสามารถนำไปสู่ทักษะของการเล่นกีฬาได้ครับการฝึกทักษะการเคลื่อนไหวเบื้องต้นในเด็กจะต้องมีความเหมาะสมกับอายุโดยอายุระหว่าง4 9ปีควรฝึกทักษะการเคลื่อนไหวพื้นฐานทั้งการเคลื่อนไหวในขณะหยุดนิ่งการเคลื่อนไหวแบบเคลื่อนที่และการเคลื่อนไหวร่างกายกับอุปกรณ์ให้สามารถทำได้อย่างถูกต้อง จากนั้นเมื่ออายุ10-13ปีจึงค่อยส่งเสริมทักษะที่ถนัดเพื่อไปเสริมสร้างการออกกำลังกายและอาจนำไปสู่การเล่นกีฬาในอนาคตได้อย่างไรก็ตามการฝึกทักษะการเคลื่อนไหวเบื้องต้นในเด็กควรอยู่บนพื้นฐานของความสนุกสนานไม่น่าเบื่อและมีรูปแบบที่ง่ายไม่ซับซ้อนซึ่งจะทำให้เด็กเคลื่อนไหวได้ดีในชีวิตประจำวันส่งผลถึงสุขภาพกายใจและสมรรถภาพทางกายที่ดียิ่งขึ้นนั่นเองครับ ็นยังไงบ้างคะเด็กๆหลังจากที่เด็กๆเรียนรู้การเคลื่อนไหวร่างกายกันไปแล้วนะคะการเคลื่อนไหวร่างกายมีกี่ท่าเอ่ยเก่งมากเลยค่ะตรงนี้ตัวเองค่ะเก่งมากเลยค่ะหลังจากนี้นะคะครูไม้ก็มีใบงานให้เด็กๆทำนะคะและให้เด็กๆถ่ายคลิปวิดีโอส่งครูไม้ในไลน์นะคะ ไว้พบกันใหม่ในอาทิตย์หน้านะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย